โอเคได้ค่ะ
ไม่มีอะไรก็ให้ไปดูหน่อยขี่รถเร็วแค่นั้นเองว่ากล่าวตักเตือนไปขออนุญาตดูมือพี่นะ
อ่า อะไรคะ
ดูมือพี่ ดูมือพี่ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรพี่
เออเห็นขี่รถเร็วเฉย
ใช่ค่ะพี่
อ่ะเปิดใต้เบาะหน่อยก็แค่นั้นแหละ
ไม่มีอะไรเลยพี่
ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ไม่มีอะไรเลยพี่
อืม
หนูได้กลับไปดูแมวเพราะหนูเลี้ยงแมวอยู่
อืม อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเราคนจังหวัดอะไรเนี่ยนะครับ
นครนายกค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตดูบัตรหน่อยเด้อ ขออนุญาตดูบัตรหน่อยเด้อคนจังหวัดอะไร
หนูไม่ได้เอาบัตรมาพี่
ไม่ได้เอาบัตรมาค่ะพี่เพราะว่าไปบ้านพี่เขา
ไปบ้านพี่เขาค่ะ
ไม่ได้พกบัตรค่ะถ้า
หรอ
หนูไม่ได้พกบัตรมา
จะเอาบัตรตามไปเอาที่ห้องค่ะ โอเคไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
โอเคไหม โอเค
ใช่
อะไรที่
ไหมรีบพอดีตอนนี้รีบค่ะ
เพราะว่าแมวอยู่ที่ห้องค่ะพี่
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
อะไรที่พี่จะอันนั้นให้รวมให้ก็ให้เข้าใจไหมครับ
อ๋อค่ะ
ถ้าจะเอาไปเอาที่ห้องเลยค่ะ
ใช่
เชิญได้เลยค่ะ
อ๋อ
ต้องมีกระเป๋ากางเกงไหมต้อง
ไม่มีค่ะหนูไม่ได้พกอะไรหนูไปบ้านพี่ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยพี่เนี่ย
ไม่พกอะไรมาเลยเหรอ
ไม่มีเลยพี่
เพราะหนูไม่ได้จะไปไหนไงพี่
อ๋อคือเราไปอย่างนี้
ใช่
หนูมาจากบ้านพี่ค่ะ
มาตลอด
ใช่ค่ะ
ที่ซอยไหนครับ
อยู่มีนบุรีนะคะ
นี่ นี่ใหม่อะค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอเคอยู่
สงสัยว่ามาทำอะไรกัน
อ่ะ เปิดให้พี่ดูหน่อยเด้อ ตอนแรกนึกว่าผู้ชาย
เพราะดึกแล้วเนาะ
โอ้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรพี่ก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่ต้องหาพี่ไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะ
โอเคโอเค
ไม่มีอะไรค่ะ
อ่ะโอเค
ตำรวจก็ไม่รู้
เอ๊ะ
ไม่ต้องสงสัยค่ะพี่มันไม่มีอะไร
หรอก
โอเคเดี๋ยวโอเคให้ไป เสร็จแล้วจะว่ากล่าวนิดนึงก็โอเค
หนูเนี่ยต้องสงสัยพี่แล้วว่าพี่มีอะไรหรือเปล่า
แล้วพี่จะมีอะไรอ่ะ
ฟัง
ไม่ค่ะสมัยนี้
อธิบายก่อนอธิบาย
ไม่แล้วเรารู้จักกันไหม
มันไว้ใจไม่ได้ นั่นสิคะหนูก็ไม่รู้จัก
เราไม่รู้จัก
อธิบายก่อน
ค่ะ
กันเราจะมา
อธิบายก่อนไม่เป็นไร
ค่ะ
กลั่นแกล้งทำไม
เอาไม่เป็นไรใจเย็นไม่เป็นไรอธิบายก่อนพอดีพี่ขี่
ค่ะ
เราเนี่ยขับรถมาด้วยความเร็ว
รถ ตรวจอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเรียกตรวจไม่ตรวจธรรมดา
ค่ะ
อ๋อ
อะไรธรรมดาถ้าไม่มีอะไรพี่ก็อนุโลมให้ตรวจค้นไม่มีของผิดกฎหมายไม่มีอะไรพี่ก็ให้ไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขับรถมาด้วยความเร็ว
ตำรวจ เราก็น่าจะเห็นอยู่เคยตรวจเคยอะไรอยู่พี่เป็นสายตรวจเนาะ
อ๋อ
แล้วก็อย่าลืมเวลาไปไหนมาไหนก็พกไปพกไปขี่ไป
อ๋อ
อะไรได้อนุโลมได้ก็อนุโลมให้นะครับ ไม่เป็นไร ตามสบายพี่ก็นั้นได้ คุยกันรู้เรื่องตอนแรกดูผู้หญิงผู้ชายด้วย
อ๋อ
โอเคพักอยู่แถวนี้เนาะ
ตรงเนี้ยค่ะพี่รามค่ะอยู่ตรงราม
โอเคโอเคไปให้น้องไปเถอะ ขอบคุณมากที่ความร่วมมือ
เอ๊ะ
ค่ะ
กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเวลาเสร็จตำรวจตรวจก็เนี่ยให้ความร่วมมือดีอย่างเงี้ย